สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกโชว์ Louis Vuitton Collection ล่าสุดกันนะครับ ที่ Paris Fashion Week
อ๋อ ของ Pharrell Williams ใช่ไหมคะที่เพิ่งผ่านมา
ใช่เลยครับ คือโชว์นี้เขาเอาแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมอินเดียมาใช้เยอะมาก น่าสนใจจริง ๆ ครับ
ค่ะ เห็นภาพผ่านๆแล้วก็รู้สึกว่าโหสีสันลวดลาย มันมีความเป็นอินเดียชัดเจนมาก
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากวิดีโอวิเคราะห์โชว์นี้เลย เราจะมาดูกันว่า Pharrell กับ LV เนี่ยเขาหยิบจับอะไรจากอินเดียมาเล่าบ้าง แล้วเบื้องหลังมันมีอะไรซ่อนอยู่
ได้เลยค่ะ เริ่มตรงไหนก่อนดีคะ ที่เด่นสุดๆเลยน่าจะเป็นรันเวย์หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ต้องเริ่มที่รันเวย์ก่อนเลย คือแบบเห็นเราต้องว้าวเลย เป็นรูปเกมที่เราคุ้นๆกัน
เกมบันไดงูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เกมบันไดงูแต่ที่ไม่ธรรมดาคือ เขาทำร่วมกับสถาปนิกอินเดียเลยนะ ชื่อคุณบิชอยเชน
อ๋อ จริงเหรอคะ แสดงว่าเขาลงลึกไปถึงรากเลย ไม่ใช่แค่เอาภาพมาใช้เฉย
ถูกต้องครับ เพราะจริงๆ แล้วเกมนี้เนี่ย ต้นกำเนิดมันอยู่ที่อินเดีย ชื่อเดิมเขาคือ ขยานชาวป่า
ๆขยานชาวปาด อืม ไม่คุ้นเลยค่ะ แปลว่าอะไรคะ
แปลประมาณว่าเกมแห่งปัญญาหรือเกมแห่งความรู้ครับ เป็นเกมโบราณมากๆ อายุแบบ 2,000 กว่าปีเลย
โห2,000 ปี แล้วเขาเล่นกันยังไงคะ ทำไมถึงชื่อเกมแห่งปัญญา
คือจุดประสงค์ดั้งเดิมเลย เขาไม่ได้เล่นเพื่อสนุกอย่างเดียวนะครับ
อืม
แต่ใช้สอนเรื่องโมกษะ
โมกษะ การหลุดพ้น
ใช่ครับ ตามความเชื่อฮินดูเลย
ค่ะ
การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร
โห ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ แล้วแบบหน้าตาเกมดั้งเดิมมันเหมือนที่เราเล่นกันไหมคะ
ต่างกันพอสมควรเลยครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาเล่นบนผ้าไม่ใช่กระดาน
บนผ้าเหรอคะ
ครับ แล้วช่องนี่เยอะมาก อาจจะมีถึง 300 ช่องเลย
300 ช่อง เยอะมาก แล้วบันไดกับงูล่ะคะ มีเหมือนกันไหม
มีครับ แต่ละอย่างมีความหมายเปรียบเทียบหมดเลย บันไดคือกุศล งูก็คือกิเลส อุปสรรค อะไรแบบนั้น
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นการเดินทางของชีวิตในเกมกระดาน เอ้ย ผืนผ้าสินะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ทีนี้พอมาถึงยุคอาณานิคม
อ่าฮะ
อังกฤษเข้ามา
ใช่ค่ะ
ชาวอังกฤษก็เจอเกมนี้เข้า แล้วก็เอาไปปรับ
ปรับยังไงคะ
ทำให้มันง่ายขึ้น ลดช่องลง เปลี่ยนมาเป็นเล่นบนกระดานไม้ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่า Snakes and Ladders นี่แหละครับที่เราคุ้นกัน
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วมันไปอเมริกาต่อได้ยังไงคะ
ก็เดินทางไปตามวัฒนธรรมครับ พอไปถึงอเมริกามิลตันแบรดเลย์ก็เอาไปปรับอีกรอบประมาณปี 1943
ปรับอีกแล้วเหรอคะ
ครับ คราวนี้เขาเปลี่ยนงูเป็นรางเลื่อนแทน เขาเรียกว่า chutes เพราะเหมือนว่ากลัวเด็กจะกลัวงูมั้งครับ
<laughs> ฮ่าฮ่าก็เลยกลายเป็น Chutes and Ladders
ใช่ครับ กลายเป็นเวอร์ชันนั้นไป
การที่ Pharrell เขาแบบย้อนกลับไปหาคายานชาวพัตเลอร์
ครับ
แล้วยังให้เกียรติร่วมงานกับสถาปนิกอินเดียโดยตรงเนี่ย
อืม
มันดีมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ มันแสดงถึงความเคารพจริง ๆ ไม่ใช่แค่หยิบยืมผิวเผิน และไม่ใช่แค่รันเวย์นะครับ เรื่องดนตรีก็สำคัญมาก
อันนี้เห็นข่าวอยู่ค่ะว่าร่วมงานกับ AR Rahman ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตำนานเพลงอินเดียเจ้าของแกรมมี่เลย
แล้วเพลงในโชว์นี่คือยังไงคะ เพลงเก่ามารีมิกซ์หรือว่า
ไม่ใช่เลยครับ เขาทำเพลงใหม่หมดเลยสำหรับโชว์นี้โดยเฉพาะ เป็นสไตล์ปัญจาบีเลยครับ แล้วก็ยังไม่เคยปล่อยที่ไหนมาก่อนด้วย
โห ทุ่มเทมาก ทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะคะเนี่ย
ครับผม แล้วก็ยังมีdetail อื่น ๆ อีกนะ ที่เชื่อมโยงกับอินเดีย
มีอะไรอีกคะ นอกจากรันเวย์กับเพลง
ก็มีเรื่องธีมแดนดี้ที่เขาเคยเล่นตอน Met Gala เอามาใส่ในบริบทอินเดีย แล้วก็การใช้นายแบบ
นายแบบ
ใช่ครับ คือใช้นายแบบผิวสีน้ำตาลเยอะมาก แล้วก็นายแบบเชื้อสายอินเดียโดยตรงเลย อันนี้ก็เป็นการให้พื้นที่ให้การมองเห็นกับคนจากวัฒนธรรมนั้นจริง
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วก็เหมือนจะมีเรื่องกระเป๋าด้วยหรือเปล่าคะ ที่เกี่ยวกับหนัง
ๆ ใช่ใช่เก่งมากครับจำได้ด้วย มีกระเป๋าทรงหีบหรือ trunk อะครับ ที่เคยอยู่ในหนังเรื่อง The Darjeeling Limited
อ๋อ หนังของเวส แอนเดอร์สันที่ถ่ายในอินเดียเยอะ
ใช่เลยครับ เขาเอากลับมาทำใหม่ ตั้งชื่อรุ่นว่า The Daring Limited แบบ <laughs> หยอกล้อนิด
ฮ่าฮ่าเข้าใจเล่นนะคะ แล้วก็มีลายโมโนแกรมรูปปลาด้วยใช่ไหมคะ เห็นแวบ
ๆ ครับ มีdetail เล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้เยอะเลย และพอโชว์จบ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ
ๆ คืออะไรคะ
คือไอ้ตัวรันเวย์เกมคายันชาปาราทั้งหมดนั้นนะครับ เขาไม่ได้รื้อทิ้งนะ
อ้าว แล้วเอาไปไหนคะ
เขาจะส่งกลับไปติดตั้งถาวรเลย ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งในมุมไบอินเดีย
โห สุดยอดเลยค่ะ เหมือนมอบคืนกลับไปให้ที่บ้านเกิดของแรงบันดาลใจเลย
ใช่ครับ เป็นอะไรที่แบบน่าประทับใจมาก พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่แฟชั่นโชว์แล้วล่ะครับ
ค่ะ มันคือการแสดงความเคารพความหลงใหลที่ฟอเรลมีต่อวัฒนธรรมอินเดียจริง ๆ แล้วมันก็สะท้อนภาพใหญ่เหมือนกันนะคะว่า ตอนนี้อิทธิพลวัฒนธรรมอินเดียกำลังกลับมาแรงมากในเวทีโลก
แบบที่ไม่ได้ต้องเรียกร้อง แต่มาจากความร่ำรวยทางอารยธรรมที่มีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วศิลปินระดับโลกอย่างฟอเรลก็มองเห็นคุณค่านั้น แล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาได้ดีมาก
ต้นทางที่น่าชื่นชมจริง ๆ ครับ
ๆ เรื่องนี้มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่าบางทีเนี่ยพลังที่แท้จริงมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การนำเสนอโดยคนนอกอย่างเดียว แต่อยู่ที่การรับรู้ของเราด้วย ว่าเราเปิดใจให้ความงาม ความลึกซึ้งของวัฒนธรรมต่างๆ มันได้เปล่งประกายออกมาเองผ่านมุมมองที่เคารพกันหรือเปล่า
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ